ต้องฮีลใจอย่างไรกับอาการแพนิคหลังแผ่นดินไหว หลังผ่านประสบการณ์แผ่นดินไหวเมื่อไม่นานที่ผ่านมา หลายคนยังอาจรู้สึกตื่นตระหนก หรือมีภาวะแพนิค มาดูวิธีบรรเทาภาวะอาการและฮีลใจแพนิคกันค่ะ อาการแพนิคมักเกิดขึ้นหลังจากเจอเหตุการณ์กระทบจิตใจที่รุนแรงและไม่คาดคิด โดยอาการนี้เกิดจากการกระตุ้นที่เหมือนไฟฟ้าลัดวงจรในร่างกาย ซึ่งส่งผลให้ฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงกระทันหัน ทำให้ระบบร่างกายทำงานผิดปกติ และไม่สามารถควบคุมได้ อาการเหล่านี้อาจเกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ หลังจากเหตุการณ์สะเทือนใจ หากเกิดอาการแพนิคควรลองหายใจลึกๆ ช้าๆ พยายามปลอบตัวเองหรือพูดคุยกับคนรอบข้าง แต่ไม่ใช่เรื่องที่กระทบกระเทือนจิตใจ พยายามไม่พึ่งสารเสพติดอย่างแอลกอฮอล์เพื่อหวังลดผ่อนคลายความเครียด เพราะสิ่งเหล่านี้อาจทำให้แพนิคมากขึ้น หลังสารกระตุ้นหมดฤทธิ์ค่ะ รวมถึงควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟหรือน้ำอัดลม ที่อาจกระตุ้นให้อาการแพนิคกำเริบ และที่สำคัญอย่าเสพข่าวมากเกินไป จนทำให้ความรู้สึกกลัวหรือกังวล วนเวียนอยู่ในหัว แต่ถ้าหากมีอาการแพนิครุนแรง โดยมีอาการดังต่อไปนี้ อาจต้องได้รับการปรึกษาเพื่อรักษาค่ะใจสั่น หัวใจเต้นแรง แน่นหน้าอก เหงื่อออกมาก ร้อนร้อนหนาวหนาว หายใจถี่ หายใจไม่เต็มอิ่ม รู้สึกวิงเวียนคล้ายจะเป็นลม รู้สึกโครงเครง รู้สึกกลัวไปหมดทุกอย่าง โดยเฉพาะกลัวเสียชีวิต รู้สึกอยู่คนเดียวไม่ได้ อาการแพนิคหลังเหตุแผ่นดินไหวเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนค่ะ การรู้เท่าทันอารมณ์และอาการทางกายของตัวเอง ว่ากำลังมีความวิตกกังวลเกินกว่าเหตุหรือไม่นั้น เป็นเรื่องที่ดี และจะช่วยให้เรารู้ทัน เพื่อฟื้นฟูสภาวะจิตใจ เพื่อรับมือกับเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างเหมาะสม และมั่นใจมากขึ้นค่ะจงจำไว้ว่าความรู้สึกที่คุณกำลังประสบอยู่นี้เป็นเรื่องปกติ คุณไม่ได้อ่อนแอแต่อย่างใด การยอมรับและดูแลตนเอง คือความแข็งแกร่งที่แท้จริง ใช้เวลาในการฟื้นฟูอย่างเป็นธรรมชาติ และอาการแพนิคเหล่านั้นก็จะค่อยๆหายไปค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่ เน้นการรักษาจากต้นเหตุ และฟื้นฟูโดยองค์รวม เอินเวย์ได้เลือกใช้ยาสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า 800 ปี เพื่อให้อารมณ์ผ่อนคลาย บรรเทาอาการเครียดและวิตกกังวล โดยตัวยาจะช่วยระบายพลังลมปราณทั่วร่างกาย กระตุ้นการไหลเวียนเลือด ปรับหยินหยางความสมดุลของร่างกาย ปรับสมดุลสารเคมีในสมอง ช่วยให้สมองผ่อนคลาย ปรับสมดุลฮอร์โมน เพื่อให้มีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ อย่าปล่อยให้ความเครียดเรื้อรังจนคุกคามความสุขและบั่นทอนสุขภาพค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399